แนวทางแผนเทรดในคู่ของ U Swiss Franc นะครับ U Shape นั้นเราจะรอสัญญาณนะครับ เราจะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าหนึ่งสี่แปด โซนแนวต้านที่ สอง นั้นอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดเก้าสองหกหนึ่ง โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดแปดหกสองหก โซนแนวรับที่ สอง นั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดแปดห้าหนึ่งสาม กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง sell นะครับ เราจะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ หนึ่ง หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดแปดแปดเจ็ด Stop loss อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าสามหนึ่งศูนย์ กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง buy รอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ หนึ่ง หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับ buy กลับขึ้นมาเก็บราคา ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแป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 ดเจ็ด Stop loss อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดแปดสี่หกสี่ ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell และฝั่ง buy ในคู่ของ U Shape หรือ U Swiss Franc นะครับ